ยินดีต้อนรับคนสู่เมืองที่ศรีวิไลขนาดนี้ อือหือ บ้านทุกอย่างมีร้านเบอร์เกอร์ด้วย และนี่ก็คือ map ที่เราจะได้เป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นะคะ เล่นมาได้สักพักหนึ่งเลยค่ะยังไม่รู้ไม่ได้ขับรถเที่ยวรอบเมือง โซนแรกที่ทุกคนจะเกิดก็คือโซนตรงนี้เลยไอ้ยะเขาเปิดมาเลยโอ้โหมีคนเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจใหม่ๆเรามาซื้อบ้านนี่คือสัญลักษณ์รูปบ้านนี่คือบ้านที่เราซื้อเอาไว้นะคะ แล้วก็ตรงโอ้ยดูดิโมเดลเขาน่ารักนะ โมเดลบ้านโมเดลอะไรนี่น่ารักเลย แล้วก็มีพนักงานด้วยค่ะพนักงานก็คือการบวกเพิ่มอัปเกรดของตัวเองนั่นเองก็คือจริงๆเราก็ไม่มีพนักงานหรอก อันนี้จะเป็นรายได้ที่เพิ่มเข้ามาครั้งนะคะรายได้อยู่ตรงนี้รายได้รวมเลยนี่คือถ้าเรากู้นะคะ กู้เช่นสมมติว่าซื้อบ้านหลังนี้ ตรงนี้เขาจะมีแบบซื้อขาดไปเลย แล้วก็อันนี้จะเป็นกู้แล้วต้องมีเงินอีก สี่พันนะซึ่งนี่เงินกู้รายได้ประมาณแสนสี่หมื่นเงินกู้ที่เราต้องจ่ายคือเออสองหมื่นห้ากู้ไปเลยค่ะไม่ต้องสนใจมันมีแต่ได้กับได้เนาะหลังจากที่ทุกคนเล่นไปสักพักก็ขยับมาโซนที่สองเลยขอแนะนำเลยนะให้เป็นบ้านทรงสูงเพราะว่าบ้านหลังนี้ถ้าอัปเกรดเต็มแล้วสามารถทำให้ผู้เช่าเข้ามาอยู่ในห้องเช่าของเราได้ทั้งหมด สามคนกันเลยตรงนี้มีดาวด้วยค่ะใครดาวเยอะหน่อยเราจะมีรายได้เยอะขึ้นกว่าเดิมนั่นเองราคาถึงเห็นแบบแตกต่างกันจริงๆแล้วทุกอย่างเท่ากันหมดเลยค่ะเพราะว่าที่เปล่าเนี่ยเราก็สร้างได้แต่ว่ามันการซื้อขาดเนาะแล้วก็เป็นบ้านธรรมดาเห็นเป็นแบบนี้แล้วแบบอันนี้ก็ อ่าก็คือว่ามันอัปเกรดเต็มบางหลังก็ยังไม่ได้อัปเกรดประมาณนั้นราคาก็จะ drop ลงมาสุดท้ายเราก็ต้องไปอัปเกรดนี้หลังอยู่ดีนะคะอ่าหลังจากโซนนี้เราไปไหนต่อไปตรงนี้ค่ะเป็นร้านซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านมันมีร้านให้เลือกเนี่ยมันเป็นร้านดนตรีอุ้ยรถใครอะหรูหราจังเลยอันนี้เป็นห้างสรรพสินค้านะคะอู้อนาคตสามสิบสองล้านร้านสะดวกซื้ออือหือแน่นอนค่ะแต่ละโซนเขาจะมี fix ไว้ว่าจำกัดแต่ละโซนซื้อได้กี่หลังต่อกี่หลังดีนะเพราะบางคนเขาพูดกันเอาไว้แบบคนคนที่เงินเยอะๆเขาจะมาเหมาหมดแล้วเดี๋ยวคนข้างหลังเขาไม่ได้เล่นนะคะตอนนี้เล็งแมนชั่นหลังเล็กเอาไว้อันนี้คือโซนที่สามนะเป็นโซนอยู่อาศัยอ๋อเป็นรถรถอันนี้เสร็จเนี่ยเป็นยานยนต์ตรงนี้เนาะ ซื้อได้นี่เรียงจาก เอ บี ซี เรียงจากความเร็ว คืออะไรอะต้องใช้ชุดผู้บริหารอันแน่ อ๋อเหรอยังมาแยกซื้อดีชุดผู้บริหารคืออะไรอะอ่าสำหรับบูธนะคะบูธกดตรงร้านค้าตรงนี้ อ่ามันเขามีโรบัคให้เติมนั่นแหละเลื่อนลงมาตรงบูธตรงนี้ก็ได้ตรงนี้นะคะ อ่าเป็นคูณรายได้ห้านาทีคูณผู้เช่าห้านาทีแล้วก็ บวกสี่เปอร์เซ็นต์อะไรก็ว่ากันไปอ่าตรงนี้เขานี้เขามีแพ็คโอเคมี quest นะคะ quest quest ตรงนี้ให้ทำอันนี้ไม่รู้นะเพราะมันเป็น map ใหม่เนาะใหม่หรือไม่ใหม่ไม่รู้แต่ว่า <laughs> ไม่มีอะไรให้ทำเลยมีแต่ภารกิจรายวันภารกิจสำหรับบุคคลนะคะพวกนี้อ๋อบ้านสำหรับ Robux เติม Robux โอ้ยอดเลยบ้านเพียวบักเอ้าซื้อได้เฉยแค่วางเงินดาวนะคะสองแสนเอ๊ะเดี๋ยวเราดูที่อัปเกรดหมดแล้วหรือเปล่าเนาะหาที่แบบแพงๆเลยยิ่งแพงราคายิ่งแพงยิ่ง income หรือก็คือไอเงินได้รายได้เงินเข้ามาก็จะเยอะนี่นี่นี่เจอแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยอัปเกรดได้ไหมอันนี้ยังไม่อัปเกรดมันก็เลยเก้าแสนห้าไอ้คืออัปเกรดเต็มขั้นแล้วหนึ่งล้านสองเนี่ยเอ๊ะหรือมันเหมือนข้างล่างปะมันเหมือนอันข้างล่างเลยไอ้ช่างมันนะมันอยู่ไกลอยู่ใกล้ช่างมัน <laughs> มันมันเหมือนกันเลยอันนี้ก็ได้ใช้เงินกู้ไปนะนี่นี่นี่มีคนสมัคร สองดาวให้รับไปก่อนรับไปก่อนเอาปฏิเสธได้เรื่อยๆค่ะไม่มีผลเสีย ระหว่างแบบรอรอเงินมาก็หาผู้เช่าผู้เช่าแบบสองดาวขึ้นไปเอาเอาคนที่สองดาวขึ้นไปเลยนะยิ่งสามดาวสี่ดาวอู้โชคดีมากก็อย่างว่านะคะใครอยากโชคดีก็ซื้อบัฟเนาะหรือว่าใช้ใช้โค้ดก็ได้โค้ดยังไงอ่ะเดี๋ยวเอากลางเกมเลยเหรออ่าต้องก็ต้องอย่างนี้แล้วค่ะก็ตั้งค่านะคะกดตั้งค่าทางซ้ายมือตรงนี้เลยด้านล่างนี่พิมพ์ไปเลย โอเคหลังจากใส่โค้ดแล้วทุกคนก็จะได้เป็นยา potion นะคะกดใช้ตรงนี้ได้เลยกับเงินเนาะเงินเท่าไหร่นะสองหมื่นหรือเปล่าเนาะจำไม่ได้อ่าอยู่ไหนเนาะพนักงานอันสุดท้ายก็คืออัปเกรดของผู้เช่านั่นเองที่แรกมันจะมีสองช่องไงเนี่ยเราไปซื้อมาละ เออ ก็ดีนะไม่ต้องรอนานปฏิเสธหมดเลยบ้านยังอัพไม่สุดเลยเอาไปเนี่ยเขามีเวลาด้วยนะ หยิบร้อยชิเมนแล้วอัปเกรดสิบครั้งนี่ เออบ้านด้านข้างเลยเหมือนบ้านนู้นปะ ถ้าไม่อยากเดินไปเดินมานะคะกดตรงจัดการแล้วก็ดูตรงนี้แหละอันนี้คือเวลาเราขายของอ่ะหุ้นมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะคะเนี่ยเนี่ยอันนี้เราอสังหาเรามูลค่าสูงขึ้นเรื่อยๆเนาะ มันนอกเข้ากรุงเรียบร้อยโอ้ยลงมาแล้วร้านไหนดูร้านนี้เอ้ยราคานี้เราซื้อได้เนี่ยซื้อขาดไปเลย แต่กลัวออกเกมแล้วออกเกมน่าจะหายเนาะ เราซื้อขาดมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ เช่าเอาดีกว่า อ่าลองลองลองคำว่าทันสมัยเหรอเอ้ยทันสมัยเลยนะอันนี้มันแพงกว่า อุ้ยเงินดาวแสนสามมาอืมน้อยจังเนาะครอบครัวสมิธนะคะเฮ้ยเดี๋ยวนะครอบครัวสมิธ ครอบครัวโจรเหรอจะดีเหรอเราโดนยกเขาเนี่ยคนละโจรนะอ๋อเออได้กับใคร อ่ารับรับรับไปก่อนครอบครัวสมิธอย่าทำบ้านเลยนะมีให้คนเพิ่มเช่าเพิ่มอีกสองรวมคนเดิมนะคะเจ็ดคนนี่แหละไอ้พวกคอนโดอสังหาแบบเป็นชั้นๆอย่างเงี้ยคือดีเวอร์อุ้ยบ้านเราสร้างไม่เสร็จเลยอยู่ระหว่างการก่อสร้างค่ะชอบโมเดลเขามากอะโมเดลน่ารักอะพื้นๆนะแต่ว่าน่ารักดีถ้าอยากจะพักที่นี่แล้วก็ วางเงินดีๆหน่อยนะคะตรงนี้เผื่อปฏิเสธโอ้ยมาอีกแล้ว นามสกุลใกล้เคียงกันเลยจีนี่ไง อู้สี่ดาวครอบครัวโทมัสโอ้สมกับเป็นโทมัสจริงๆ เอ้าสร้างเสร็จแล้วดีกว่าโอ้โหแล้วก็ยืนโอ้รับมาเลยค่ะสองดาวขึ้นไปเฮ้ยอาคารนี้อย่างคุ้มอ่ะตึกเดียวโคตรคุ้มเดี๋ยวเราไปเหมาให้หมดเลยดีกว่าเวลาอย่างนี้ตรงนี้ป่ะ มันต้องบูทแล้วป่ะนะถ้าคนเยอะขนาดนี้มันต้องบูทแล้วป่ะ อือหือเรียบร้อยมาถึงสามดาวเลยนี่นี่นี่บูทเนี่ยรักคูณสามจุดสี่โชคดีตั้งสามจุดสี่เนี่ย อีกสองคนนะคะอีกสองคน แม่ใครมาใครดีใครได้เนาะไม่ไม่ใครใจหนักคนนั้นได้อีกคนนึงคนสุดท้ายเนี่ยขอขอเป็นครอบครัวนะครอบครัวกระเป๋าหนักอือหือเต็มแล้วค่ะขอบคุณสำหรับค่าเช่ารายเดือนทุกเดือนนะคะโอ้โหดูเงินเข้าเราสองแสนสี่โอ้โหเราไม่ซื้อเขาเรากู้เราชอบกู้ ข้างๆเราก็มีอีกไงคะ มีอีกเราก็กู้อีกดิโอ้โหเป็นหนี้แบบปลบเหลือเลยหนี้หนี้ไม่มีใครเป็นหนี้เท่าเราแล้วไหนดูผู้เช่าสิให้อัปเกรดไปเสร็จ โอ้โหช้ามาก อ่ะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาไปดูแวะแวะแบบขับรถวนดูเออตรงนี้ตรงนี้ อ๋อว่างเปล่าที่ว่างเปล่าห้าแสนเลยอ่ะอันนี้ห้าล้านเลยเหรอ ต้องวางเงินดาวเท่าไหร่ดูแบบนะโอ้โหขับรถหนีเลยเลยโอ้โหเราเจ้าแม่สังหาจริง มากดยอมรับเข้าไปเข้ามาเลยค่ะเข้ามาเลยนี่ต้องรับนะคะรับหมดรับหมด มีอีกมีอีกค่าเช่าพื้นฐานแปดร้อยเขาให้มาพันสองอะคิดว่าไง อุ้ยก่อนบัฟบัฟเราจะหมดแล้วบัฟเหลือเนื้อที่ โอ้โหสี่ดาว ปิดได้สวยไอ้เฮ้ยเราบ้านเมืองเรามีมูลค่าสุทธิห้าล้านเหรียญเรียบร้อยเอาไปแจ้งเดือนไม่เห็น สี่จุดห้าล้านเหรอวางเงินเท่าไหร่เก้าแสนโอ้ยจะได้แล้วดิโอ้เรามีเงินบวก สองหมื่นต่อนาทีอ่ะสองหมื่นห้าโอ้ยได้แล้ว อ่ากู้เลยค่ะบอกแล้วว่าเป็นหนี้เป็นหนี้ไปก่อนนะอือหือสี่ดาวนี้รับเลยค่ะไม่เอาแล้วเรียบร้อยจบเลยอันนี้คือจบเลยค่ะปิดแบบขอเลย ขอโต๊ะปิดการประมูลอุ้ยร้านตัดผมอุ้ยร้านตัดหนวดตัดหนวดตัดเขามียิมด้วยเหรอไปดูยิมด้วย อ๋ออยู่ใกล้ร้านตัดผมด้วยอุ้ยมีโรงหนังเหรอโอ้โหโดนโดนดึงสายตาไปทุกอย่างนะนี่นี่โรงหนังโรงหนังอยู่ใกล้แบบตัดผมเสร็จแล้วมาดูหนังดูหนังออกกำลังกายออกกำลังกายมาดูหนังมาดูหนังแล้วก็ไปตัดผมได้โอ้ยโคตร combo อพาร์ตเมนต์นั่นดูดิเขามีกี่ชั้นนะคะโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกชั้นเราเป็นเจ้าแม่แห่งอสังหาอพาร์ตเมนต์อยู่แล้วนี่ซื้อเลย เราอยากได้อันนี้มากแต่ว่ามันล้านสองได้ทีละสามหมื่นสองต่อนาทีดูที่ว่าเราจะใช้เวลานานแค่ไหนกันเชียว ใจร้อนหรือเปล่าล่ะเอ้าใจร้อนสิคะเราใจร้อนแล้วใช้เลยนี่บูทด้วยบูทเลยห้านาทีก็เอาสองนาทีก็จะกดอื้อหือซื้อเลยอะโอ้ยมือไว เอายังอันนี้ยังไม่หมดเลยเหรอโอ้โหสองล้านสี่ จะเป็นลมเฮ้ยเรามีคนเช่าแค่หกคนโอ้อะไรอ่ะให้เช่าหกพันเองเหรอโอ้เห็นตึกเยอะๆอย่างนี้ห้องต่อคนเหรอเนี่ย อุ้ยสามดาวนี่แหละ ทำยังไงคะโอ้โหขออนุญาตนะคะ ใส่หัวออกไปค่ะเอ้ยไม่ใช่หมายถึงว่าปรับปรุงพื้นที่นะคะโอ้เราเขาสามดาวดิ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว ห้องอื่นเขาน้อยใจเขาจ่ายแพงมาถูกอยู่คนเดียวไม่ได้ห้องอื่นเขาจ่ายแบบแปดพันไงเราจะมาหกพันคนเดียวไม่ได้เราต้องเอาแบบให้มันเสมอภาคต่อผู้เช่าทุกคนนะความเท่าเทียมต้องมีโอ้โหดู มูลค่าเราสิบล้านอ่ะ บ้านบ้านนี้นี่เราขายกดขาย นี่นี่นี่มีหุ้นนะมีหุ้นอันนี้กู้กู้มาสี่สี่หมื่นเก้า หุ้นมันจะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าค่าอสังหาเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆไงเออ เมื่อกี้เราซื้อโรงภาพยนตร์อ๋อตรงนู้นเนาะเราเราซื้ออีกที่หนึ่งป่ะล่ะอันนี้มันตึกเราไงทุกคนเออโอ้โหบ้านก็มีทีวีแต่ว่าอยากดูโรงหนังเลยอ่ะดูหนังโรงหนังสนุกกว่าเสียง surround อย่างเงี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราซูมออกงี้ มันน่า เอ้านี่มันสุดแล้วนี่อุ้ยนี่เราอยู่ในย่านหรูหราสุดยังนะยังยังยังเกือบเกือบนะในเมืองเฉยๆย่านหรูหราอยู่นี่นี่ โอ้โหออฟฟิศอืม ห้างสรรพสินค้า แห่งอนาคตนาโอ้โหโรบะเนี้ยไปละกันอะเออเนี่ยเขามีขีดจำกัดคุณสมบัติของแต่ละเมืองนะคะเราซื้อบ้านที่เมืองนู้นได้อีกหลังหนึ่งเราลืมมองกำไรตรงนี้ไงเอาแต่ว่าแบบ ไอ้ร้านเยอะของเยอะรับคนเยอะอย่างเงี้ยร้านไหนกำไรน้อยๆเด็กเอาออกหมดเลย สุดจัดห้าดาวโอ้โหไม่มีอะไรดีเลิศไปกว่านี้ละโอ้โหเรียงกันอย่างสวยเลยห้าดาวเนี่ยอ๋อเราเริ่มอัปเกรดป่ะเอามีตังค์อัปเกรดโอ้โหอัพสุดดิโอ้เพิ่มโชคอีก อืมลดเปอร์เซ็นต์อีกโอ้โหอะไรจะดีขนาดนี้อ่ะระหว่างนี้นะคะระหว่างนี้ ระหว่างที่เงินยังไม่เต็มนะคะเรามาดูตรงนี้ดีกว่า เขาบอกว่าเรามีที่นบทาวนะเมืองนบอีกเราก็ขับรถไปดูสิคะแหมเราเราแบบ ทั้งทีอะเนาะนี่มีความเร็วด้วยรถคันไหนดีเนาะนี่ยังมีเงินห้าล้านละเฮ้ยเราเราเงินห้าล้านนี่เราเอาไปลงทุนกับเอาเราเลือกรถที่ดีขึ้นมาหน่อยอย่างเช่นนี่ดีกว่าไฟท้ายเท่ดี ปรับแต่งได้ด้วยเหรอไหนดูดิโอ้เปลี่ยนสีด้วย อืมโหเร็วขึ้นไหมเนี่ยอันนี้เร็วแล้วเหรอเออเร็วจริงว้าวว้าวว้าวเร็วมาเลยขับไม่ได้โอ้โห รางวัลยอดเยี่ยมพนักงานยอดเยี่ยมผู้เช่าอะเรียบร้อย ขอให้มีความสุขกับบ้านหลังใหม่นะคะ เอ๊ะแต่เราอยากให้ใกล้บ้านเมืองเราดิ เราอยากสร้างอาณาเขตอะ <laughs> ปลูกปลูกอาณาเขตอะนี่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 ตรงนี้ตรงนี้นี่แถวดูดิแถวใกล้แบบอาคารเมืองเราเต็มเลย <laughs> อพยพผู้เช่าดีนะไม่เขียนบอกว่าไล่ขับไล่ผู้คนอพยพนะใช้คำว่าอพยพก็สำหรับใครที่สนใจเล่นแบบแนวนี้นะคะก็มาเล่นได้ที่ Investor City เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ถ้าหากว่าชอบหรือสนุกกับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อติดตามรับชมคลิปสนุกๆต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย